ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันที่จังหวัดปราจีนบุรีกันบ้างนะคะ
อืม
พาไปกินลาบ ใครที่ชอบกินลาบเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ใช่ไหมราคาผักหญ้าอะไรต่างๆ ราคาแพงเขาก็เลยปลูกผักปลอดสารขึ้นเองเลย
อืม
เพื่อช่วยลดต้นทุนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปอุดหนุนกันเยอะๆดีกว่านะคะ ที่ร้านนี้เลยค่ะ ก็จะมีลาบ มีก้อย มีซอยจุนะคะ เมนูแนะนำของร้าน
อืม
สออีสานอินดี้สามร้อยสี่ค่ะ ตั้งอยู่ทางเข้าบ้าน เอื้ออาทรท่าตูม จังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะคะเฮียโอเฮียโอก็เป็นเจ้าของร้านนะคะ เขาบอกว่ามีอาหารอีสานเนี่ยให้เลือกมากกว่า เจ็ดสิบ เมนูเลย ที่สำคัญบรรยากาศเนี่ยสบายๆ เหมือนนั่งกินข้าวที่บ้าน ชอบมากเลย feel นั่งกินข้าวที่บ้านอะเนาะ
จ้ะ
ส่วนด้านหลังร้านนะคะ เขาก็จะปลูกพืชผักสวนครัวแบบปลอดสารหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมผักชีมะตูมแขกแล้วก็มะละกอนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยลดต้นทุนนั่นเอง แต่ว่าเมนูที่ลูกค้าเนี่ยชอบสั่งมากที่สุดเลยนะ ก็จะมีลาบเป็ด เป็นลาบเป็ดสูตรเด็ดของเขานะคะ โดยที่เขาจะหมักเป็ดรวมกับเครื่องเทศ ก่อนที่จะนำมารวนในหม้อ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ให้มีความอร่อยแล้วก็กลมกล่อม ที่สำคัญเนี่ยโอ้โหกลิ่นโชยมานี่เลย หอมเครื่องเทศ เราเราต้องจินตนาการนะ
อืม
เพราะว่าเราหิวตอนนี้ <laughs> ส่วนนะคะ ส่วนก้อยงานแต่งจะนำเนื้อไปปรุงรสนี่ แล้วก็รวนให้สุกหอมเครื่องปรุง น่ากินเหมือนกันก้อยงานแต่งนะคะ อยากชิมเมนูแซ่บนัวราคาเป็นกันเองไปได้เลยนะคะ ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเบอร์โทรนะคะ ฝากไว้ที่เพจปากท้องต้องรู้ดูแล้วรวยๆนะคะ
จ้ะแม่แม่ก็เขียนมาไงบอกว่าฟังเราอ่านไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็อิ่มอร่อยไปพร้อมๆกับพวกเราด้วยจริงๆเนาะมันต้องจินตนาการให้ออกนะว่าเป็นยังไงนะ
ใช่ ต้องจินตนาการใช่
แต่ถ้าใจดีอ่ะมันสู้ไปกินที่ร้านไม่ได้
ไม่ได้จริงเว
จริงๆ